ในส่วนของเทศกาลต่างๆนะครับ จะมีการจัดอยู่เดือนนี้
คือตอนนี้เนี่ยเราได้มีหนังสือไปตั้งแต่ปีอาทิตย์ที่แล้วว่า ในหน่วยงานไหนที่จะต้องมีการจัดกิจกรรมที่รวมคนเยอะๆเนี่ยเราเองอยากให้ท่านได้เลื่อนไป ยังไม่ควรจะมีในระยะนี้ แต่ถ้าหากว่าท่านเห็นว่ากิจกรรมนี้จำเป็นจริงๆ ท่านต้องมีมาตรการตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้นะคะ ในงานประเพณีต่างๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ น่าจะเป็นงานที่ถ้ามีคนเยอะๆนะคะที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยจังหวัดเราได้มีมาตรการที่จะ ไม่ให้จัดหรือว่าเลื่อนการจัดไปก่อนค่ะ
งานสงกรานต์นะคะ
งานสงกรานต์นี้ได้ประชุมไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ซึ่งทางอบท.ทุกอบท.ได้ขอให้ไม่มีการจัดนะคะในเรื่องของกิจกรรม ในเรื่องของการแห่นะคะที่เราเคยมีมา เพราะเป็นการรวมคนมาเยอะๆ ตรงนี้ก็น่าจะ มีการยกเลิกนะคะในการทำในกิจกรรมเรื่องของงานสงกรานต์แต่ว่าในเรื่องของประเพณีการ รดน้ำดำหัว การทำในเรื่องของประเพณีของครอบครัวยังคงมีอยู่ค่ะ
ในส่วนของการจัดกิจกรรมต่างๆที่ท่านว่าในสถานที่ห้องใช่ไหมเราจะเปลี่ยนไปสถานที่
ค่ะตอนนี้เนี่ยก็จะมีงานหนึ่งซึ่งเราเคยจัดที่เกาะเปาซึ่งเป็นวันท้องถิ่นไทยเนี่ย ได้มีการรวมคนเยอะนะคะในเกาะเปาก็ว่าก็มีแนวคิดว่าจะให้เขาย้ายไปในที่ที่ไม่มีแอร์เป็นที่ที่อากาศนี้ถ่ายเทก็อาจจะจัดในโรงเรียนป่าไม้ เป็นห้องประชุมอะไรนะตรีเทพนะคะตรงนั้นก็จะเป็นการแก้ปัญหา
ตรีเทพ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราแก้ปัญหาว่าเราจะใช้ในพื้นที่ที่เป็นอากาศโล่งแต่การควบคุมการวัดไข้การมีเจลและการปิดแมสนี่ยังคงเข้มข้นแล้วก็ให้ทุกคนได้ ทำมาตรการอย่างนี้อยู่ค่ะ